สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมตัง SongDoHe นะครับ ไม่ได้เปิดกล้องนาน คือไม่ได้เปิดนานเพราะว่ามันแบบมันไม่มั่นใจเว้ยคือผมโกนหนวดไง แล้วมันแบบหน้ามันโล่งๆเกินแล้วมันแบบมันหนวดมันหายอ่ะเออเออช่วงนี้ก็เลยทำคอนเทนต์หรือคลิปอะไรที่แบบไม่ได้เปิดกล้องเท่าไหร่นะ แต่วันนี้คอนเทนต์คือมันต้องเปิดกล้องจริงๆนะ วันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งไก่วินนะครับ แพ้ทาแป้ง ทาแบบเต็มหน้าโบ๊ะๆเลยนะครับ ซื้อขาย ไอ ดี เกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลยขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป อาบน้ำมายัง
ยังไม่ได้แตะน้ำเลยตอนเนี้ยพอดี
โอ้ยพอดีพอดีพอดีเลย มึงได้แบบว่าอาบน้ำเลย
พอดีเลยพรุ่งนี้อาบน้ำ
<laughs> พอดีเลยมึงจะได้แบบล้างหน้าเพราะมึงต้องแพ้กูอยู่แล้ว คือถ้าใครแพ้นะเอาแป้งโปะหน้าแบบขาวโบ๊ะไปเลยนะโอเคป่ะแบบ
ได้เลย โอ้โห
เอาแบบโบ๊ะแบบไม่ให้มีเนื้อสรุปจะนับหัวหรือนับตัว
โบ๊ะ นับหัวหรือนับตัวเฮ้ยผมไม่ได้แน่ๆถ้าถ้าถ้านับหัวผมก็ยิงไม่แม่นอ่ะ
เออเอา ถ้านับหัวยิงไม่แม่นถ้างั้น
เอาตัวก็ได้พี่แต่แต่เอาเอาให้ได้แบบ
อัดตัวแต่เล่นปืนพก ได้ได้ถ้างั้นเล่นปืนพกดีกว่าเพราะถ้าเล่นถ้าเล่นปืนกลน่ะเดี๋ยวโดนตัวเดี๋ยวมันตายเร็วเกินเออถ้างั้นเล่นปืนพกดีกว่าไม่นับหัวนะครับคนดูคือวินก็ไม่ได้แม่นอะไรมากเราก็จะครึ่งครึ่งกลางคือเราแบบนับตัวนับหัวคือตามวินที่ขึ้นข้างบนเลยนะครับกดเลยเนาะ
เออตายชัวร์ ใช่ใช่ใช่ เตรียมตัวโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
เดี๋ยวพี่เติมพลังน้ำก่อน
โบ๊ะ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอาจริงครับเอาจริงครับเดี๋ยวโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะพี่ตังโบ๊ะโบ๊ะเดี๋ยวเรียกพี่ตังโบ๊ะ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 อะไรเนี่ย
เอา กวดตัวเลยอัดตัวเลยนะอัดตัวนะ
ได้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  เอ้ย
แตกนะแตกนะ
อัดตัวไม่ดับ แน่แล้ว เออเฮ้ยตัวตัวครับตัวไม่ดันครับไม่ดันครับ
อะไรอะไรนับดิเฮ้ย
อ้าวอ้าวไม่ได้
ก็มึงบอกว่านับตัวอ๋อหมายถึงมึงคนเดียวใช่เหรอนับตัวส่วนกูหัวนะ
ใช่ใช่พี่ใช่
อ่ะได้ได้ไม่นับไม่นับไม่นับเฮ้ยไอวินมันเหลี่ยมอะครับทุกคนผมต้องยิงหัวแม่งยิงตัวเฮ้ย
เอาแบบ ได้ได้ได้ เอาผมก็ไม่กลับปัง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 อย่างเดียวผมก็ดึงหัวอยู่
อ๋อ โอเคโอเค
เออไม่ใช่แบบผมจะจัดแต่ตัวผมก็เอ้ยเอาหัวก่อนก็ได้อะไรเงี้ย ผมก็ดึงหัวพี่อยู่ผม
จ๋อ ตุ้ม
โอ้ พี่พี่ดูข้างบนดิดูดูดูพี่ดู
ดูอะไรดูอะไรไหนวะ
ดูดีดีมาดูดิมาดูดิก่อนดิดีดีดีตรงนี้ตรงนี้ดีดี
ไหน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 
ดูดูแกหน้าขึ้นมา
งั้นหน้าขึ้นไปอะไรวะ
เห็นปะ
เห็นอะไร
นี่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 แกตรงนี้ดิตรงนี้ดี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 
กูไม่เห็น อะไรกูไม่เห็น
เอ้าไม่เห็นเหรอ
เออกูไม่เห็นอะไรวะ
อะไรของพี่ what
เออ
บอกว่าตรงนี้ก่อนนี่ก่อน
อ่าอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วไหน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 
โอเค อ่ะพร้อม ไปไปก็ก็เริ่มไกลๆเอ้า
ปั๊ม พร้อมเอาพูดพร้อมแล้วอ่ะพูดพร้อมแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพูดพร้อมแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้
โอ้โหก็พูดพร้อมแล้วก็เลยยิงไง
อะไรครับเออได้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 โอเค พร้อมยิงพวกเปิดสุดยอดจริงๆเลย
เออ เอาก็บอกพร้อมปุ๊บกูยิงปั้งเลยไงอ่าหนึ่งวิแล้วนะหนึ่งวิแล้วนะ
ใจเย็นสิใจเย็นสิ เออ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 เอ้ยเอ้ย ไม่ไหวอัดไม่ไหวอัดตัวนะ
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
เอ้ยเอาวะ
เอ้ยเอ้ยแตกกูแตก
อ้ออ้อ
อ้าหัวแตก
เออโคตรใกล้เลยทำไมโดนวะ เอ้ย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 
เฮ้ย
บังไปไหน
ติดงูติดงูเฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็ติดเขาติดเฮ้ยไม่เกี่ยวเหลี่ยมงูเหลี่ยมงูเตอะเหลี่ยมงูเตอะ
ไหนอันไหน เหลี่ยมงูเตอร์มีด้วยเนี่ย อุ้ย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 
เฮ้ยปังเอ้ย
อุ้ยโอ้ย
เอ้ย
มันมาแล้วหนึ่งวินเฮ้ย
เหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมงูเตอะ งงนะงงนะ งงนะเออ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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับลูกพี่ครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นครับลูกพี่ครับเล่นเล่นเหลี่ยมไหนวะเนี่ย เล่นเหลี่ยมไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเหลี่ยมไหนเนี่ยเดี๋ยว
เออ
โกงกัดโกงกัด
ปั๊ม ปั๊มเอ้ยไม่โดนเลยวะ
โกงกัดเล่นเหลี่ยมไหนไม่รู้ อ้าว อ้าวอ้าว
อ่าหัวแตก
เหลี่ยมไหนโกงจัดเลย
เหลี่ยมบนพี่อยู่บนฟ้าพี่อยู่บนฟ้า เจอพลังหม้อ
คิดคู่เลยไหมคิดคู่เลย
เจอพลังหม้อเฮ้ยเฮ้ยไอวินเกินไป
ปักเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตัดแบบใส่เพลงเท่ๆผมเลย ยั่งพันเตเลยนะถ้าผมยิงโดน
ถ้ามึงยิงโดนหัวกูเดี๋ยวกูแบบตัดเอฟเฟกต์แบบ ซี จี เท่ๆเลย
เออแบบใส่ใส่ผมเท่ๆเลยนะ
เออ
ปักเอ้ยเอาวะเขาจะเอาหัววะ และในขณะนั้นเองปัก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 วิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกู
อุ้ย เหมือนกูเล่นวิ่งไล่จับอยู่อะตอนนี้ไม่ได้หนึ่งหนึ่งอะ
เอาวะเอาวะเขาจับเด็กคนนี้ไม่ได้จริงๆ
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งวิ่งแม่งวิ่ง
หาตัวจับได้ยากเลยผมอะ ปัก เอาแล้วเอาแล้วเอาเล่นอะไรไม่รู้เอาแล้วเอาแล้วยิงมายิงมาจะโดนปืนผมสวนก็ให้
อือ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอย่ากระโดดมึงอย่ากระโดดไปโดนหัวอือโดนหัวโดนหัวนะโดนหัวนะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้เขาเล่นเล่นระยับประชิดครับ ผมจะพลิกได้เออพี่ว่าฮะ
เฮ้ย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 มันแวบเป็นจิงโจ้ไอ้สัตว์
ปั๊บ ปั๊บ
เฮ้ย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 กูจะแตกผมเลยก่อน
เอาวัดกันตรงนี้แหละมา ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
เฮ้ย
ปั๊บ ปั๊บ อะไร
ไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเว้ย
อะไรอ่ะ งงนะงงนะ งงนะ
อี
ปัด เอ้ยเอาว่าเขาเล็งก็ว่าปัด
ไอ้เหี้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย
ปัดเฮ้ยเอาวะ
เอ้ย เอ้ย
เอาวะเออ
นี่ไงนี่ไง มึงเหลี่ยมเหรอมึงเหลี่ยมเหรอไอ้หน้าก็กลมแต่ทำไมมึงเหลี่ยมจังวะฮะ
เพเละเพเละ
ยังยังเหลือหนึ่งวินเหลือหนึ่งวินแล้วคุณผู้ชม
ไม่ต้องวัด มึงไม่ต้องขออะไรนะมึงไม่ต้องขออะไรนะคอมมงคอมเมนต์นะคุณจะบวกเขาให้จะบวกเขาให้ไม่ต้องขออะไรนะกูไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ยเหี้ยกูลืมแล้วเนี่ยลืมซื้อปืน
<laughs> อ้าวหมัดรุ่นๆป่ะหยงชุนป่ะหยงชุนป่ะ
อ่ะได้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 
เอาว่าหยงชุนอะมาดิมาดิหยงชุนมามาได้วัดมวยหน่อยว่ะมาหืม ไอ้นี่แม่งหมอบแม่งหมอบแม่งหมอบอืมอุ้ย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 
ทำมัน ทำมัน เราไปยืนชกกันมันแอค
เอ้ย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 
อะ
เออ
ชกชกชก
สเต็ปล็อกหมอบหมอบ
หลอกล่อหลอกล่อ
หมอบ
หลอกล่อ เอาทำอะไรกันนะ
เอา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 ไปละ เอาไปละอุ้ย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 
ดิ้นพ่านดิ้นพ่าน เออ
โอ้ยหนวดเฟิร์มเลยสัตว์ไม่ตัดเลย
ไม่ไม่ตัดอะไรเลยช่วงนี้ผมอยู่แต่บ้านเป็นอย่างนี้แหละ
เย็ด โคตรเท่ยังหล่อ
ขนาดหนูผมยังไม่ได้เลยปล่อยให้กัดเบาะ
<laughs>
นังโทษเลยนะครับอ่าได้เลยครับนั่นก็คือแป้งนะครับที่ผมจะไม่ใช้วันนี้ครับ
นี่สปอนเซอร์เข้าปะเนี่ยไอสัตว์ <laughs>
<laughs> ไม่มีอะไรพี่ กำลังโมโหอยู่ ผมก็จะบีบให้แบบบรร บรรยังออกมาให้มันแบบ
ไหนลองรีวิวดิไหนลองรีวิวดินี่นะครับครีมไม่ต้องไป
ที่บอก
บำรุงอะไรแป๊บเดียวเลยขาวโบ๊ะอะไรแบบเนี้ยแบบรีวิวสรรพคุณดิ
อ๋อ ครีมที่ไหนมันเป็นผงพี่
<laughs> ครีมตัวใหม่ไงครีมตัวใหม่
เออนวัตกรรมใหม่ครับครีมที่จะทำให้หน้าขาว เยี่ยจริงๆเลยเทครีมมาแล้วนะครับครีมมันจะเป็นชนิดผงนะครับ โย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  แล้วต้อง
<laughs>
เราต้องใช้มือนะครับแปะไว้แบบนี้นะครับเนื้อครีมแตกตัว ถ้าถ้าถ้าของแท้ถ้าของแท้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็มีแบบฟุ้งๆหน่อยตัวนี้ไม่ไม่ต้องใช้
อ๋อ
ใช่ครับของแท้ตัวนี้ ตัวสีชูใจทุกวันเปียกไม่ได้ไม่ได้ตัวนั้นคือไม่ใช่ตัวได้ของ
อ๋อ อ๋อนี่คือใช้ทุกวันเลย
กก๊อปใช่ตัวนี้
ที่คุณหน้าใสหน้าขาวได้เพราะทุกวันนี้เพราะครีมตัวนี้
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับเพื่อเพื่อน้องๆนะครับผมก็เลยเอ้ย
โอ้
ยอมแบบเผยความลับ
<laughs>
<laughs> ผมเลยเอาสิ่งดีๆมามาแนะนำแน่นอน
อ่า คือคือตัวนี้ใช้กี่วันถึงจะขาวครับ
ใช่วันเดียวครับคือแบบวันเดียวเลยขาวตั้งแต่ครั้งแรกเอาสิ่งดีๆมาแนะนำจริงๆตัวนี้
โอ้แพงไหมแพงไหม
ไม่เพียงไม่เพียงครับนี่ธรรมดาวันนี้มีสองชนิดครับจะมีแบบเย็นครับผมจะช่วยให้ผิวแบบสดชื่นด้วยครับอ่าอ่าโบ๊ะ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 
โบ๊ะโบ๊ะ โอ้ย โอ้ย
นี่ครับ ความขาวมันจะชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรก
<laughs>
คือเราสามารถไปได้ทุกที่ที่เราแบบไม่ขาวนะคือเราแบบสามารถทุกที่ที่เราไม่ขาวเราสามารถแบบทำให้มันขาวได้เลยนะครับนี่ครับผม
เออ อ๋อ อ๋อเออเหลือค้างเหลือค้างเออเอาให้ขาวอืมนั่นแหละ
นี่ครับเราก็ต้องทำให้เนียนๆนะครับเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ให้ผิวมันเสมอกันใช่ไหม
นี่เอานี่นี่นี่ออกไปนี่อายคนนะ
<laughs> ทำไม
ไม่ได้อายตรงที่หน้าขาวนะครับอายตรงนี้ครับมันด่างมันด่าง <laughs> คุณต้องทาให้ทั่วเพราะว่าเออใช่เดี๋ยวคนอื่นเขาทำอย่างนี้เหมือนกันเขาทำถ้าคนทำเนียนเขาก็
อ่ะดู <laughs> อ๋อต้องทำให้มันอ๋ออืม
โอเคไม่ไม่แปลกตอนนี้คือแปลกนะครับแปลกตรงที่แบบเฮ้ยบางทีมันไม่ทั่วนะครับต้องทาทั่วนะครับ
อ๋อ บางคนหน้าขาวคอดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ครับนี่นี่
อ่า
อ่าไม่เอาคอนะครับ
<laughs>
<laughs> อย่าปูมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันลงไปคอนะครับ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมครับ
มันย้อมผมได้ไหมครีมตัวเนี้ย
เราไม่ได้คุยกันมาอย่างนี้เลยครับยอมได้ยอมได้ถ้าปกติบางคนเอาไปตัวนี้ต้องใส่น้ำครับมันจะได้แบบย้อมปุ๊บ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 อย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ย
อะไร อ๋อ แล้วแล้วเวลาทาทาไงครีมใส่ผมเนี่ย
อ่าอ่าเอาก็เอา
<laughs>
ปูมาขนาดนี้อ่ะไม่ปูแล้วปูอีกไม่เลือก
เออ
จัดให้เขาหน่อยละกัน จัดให้เขาหน่อยละกัน นี่ครับวิธีใช้มันก็
อ๋อ
จะมานี่ครับเราก็เลือกตรงที่แบบ ตรงไหนนะแบบคล้ายๆกับทาครีมครับแต่ตอนนี้เราต้องทำงี้หน่อยให้มันเรียบๆหน่อย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็อ๋อแล้วก็ป้ายไปอ๋อเอ้ยผมขาวขึ้นเลยนะเฮ้ย
นี่ครับ ใคร แต่แต่ถ้าย้อมผมมีแค่แค่สีขาวนะครับยี่ห้อนี้ มีแค่สีขาวครับ
อ๋อยอดนี้
ปัส
อ๋อ
ปัสปัสว่าเนี้ย
อ๋อ
เอ้
เอ้ยเอาเรื่องว่ะไอ้ยสีสวยนะ
ย โอ้ โหเครื่องเทศของเขา
เออ หน้าขาวคอดำอืม
เอาบ้างดิพี่เอาเอาบ้างดิ
เอาว่าดิอย่าอย่าอย่าปูอย่าปูมาคนแพ้ต้องโดน
คือตอนนี้ผม เดี๋ยวเราได้ถ้ามีมาแล้วแม่งกูใช้แบ็คเล่นให้แทน เจอกัน เดี๋ยวเจอแผนซ้อนแผนร้อง
เดี๋ยวมึงเก่งขึ้นเมื่อกูส่งตรวจสอบเลยจัดโอเคครับคุณผู้ชมครับเราแกล้งไอวินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวได้ร้อง โอ้
<laughs> หล่อจริงๆไอสัตว์ เราแกล้งไอวินเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่ทุกคนบอกแล้วนะครับถ้าใครอยากให้ผมแกล้งอะไรวินอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ในใต้คลิปนะครับผมนะคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย
รอบนี้เอารอบหน้าเอาอะไรอ่ะ
รอบรอบหน้านะรอบหน้าเอาเป็นแป้งเย็นทาไข่แล้วก็ทาไข่โชว์อะไรอย่างเงี้ย
ทุเรศว่ะ
<laughs>
แค่นั้นเลยที่ผมจะบอก <laughs>